ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
แล้วไอคิวคือชอบมิลลิมากใช่แล้วฉันชอบมิลลิมากแต่ไม่ได้ขอน้องถ่ายรูปนะเพราะรู้สึกว่าเกรงใจน้อง เวลาเจอดาราจะไม่ค่อยขอถ่ายรูปเพราะว่า เกรงใจอืมเกรงใจเป็นแบบเพราะว่าเราด้วยความที่เราเป็นแบบดูแลศิลปินด้วยเราก็จะรู้สึกว่าบางทีศิลปินเขาเต้นอยู่เขาทำงานอยู่มันอาจจะไม่ใช่จังหวะด้วยความที่เรารู้กาละด้วยแต่ไม่ได้ว่าคนที่เขามาขอถ่ายรูปไม่รู้กาละนะแต่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจมากกว่าเวลาเหมือนพี่แก้มบุ๋มกินข้าวอยู่ทำงานอยู่เวลาเดิน อ่าบางทีเราเราตัวนั้นเนี่ยกินสมมติเรากินคำเรากินส้มตำกันอยู่จกส้มตำกันอยู่มีคนมาขอแต่พี่บุ๋มอาจจะไม่คิดอะไรแต่แต่ด้วยความเป็นเราที่เราดูแลศิลปินอะไรเงี้ยแต่เราจะรู้สึกว่าตอนนั้นเขากำลังจกส้มตำอยู่อะแล้วมีคนเดินมาขอถ่ายรูปแบบพี่แก้มบุ๋มขอถ่ายรูปหน่อยแต่พี่แก้มบุ๋มเขาไม่ได้คิดอะไรนะได้ค่ะแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นเราอะเราจะไม่ทำอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันพอพอตอนที่เราไปเจอใครที่เราชอบอย่างเงี้ยเขากำลังเต้นจอยม่วนอยู่เราก็ คงไม่กล้าไปขอถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใน moment ที่เขากำลังอยู่ backstage หลังทำงานเราก็คงไม่ขอถ่ายรูปเราเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เลยไม่ไม่ได้ขอถ่ายรูปคู่ใครเลยเราก็จะแอบถ่ายเฉยๆอะไรเงี้ย มันมันเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องแบบเราทำไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันจิตใต้สำนึกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดขอเขาคงไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะเขาเป็นศิลปินเขาเป็นดาราอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเออกาลเทศะไม่ไม่ถ่ายแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่มิลลีฉันก็ชอบมากเลยนะฉันชอบมิลลีมากเลยนะ อืมแต่แบบได้เจอน้องน้องจอยม่วนน่ารักมากแล้วก็แบบทำไมฉันก็แบบว่าฉันอยากมีมิลลีเป็นเพื่อนจังเลยอะ